เช้าแล้วเหรอเนี่ย วันนี้ต้องไปทำงานนี่นา ตื่นดีกว่า และต้องไปอาบน้ำให้ไวที่สุดด้วย เดี๋ยวจะ10 โมงเอา ไปแล้ววันนี้ต้องไปสอนนักเรียนอีก จะเป็นโอ้ย แก่นี่ ชนฉัน จับปริ้ง ว้ายตายแล้ว นักเรียนเข้าห้องมาหมดแล้วเนี่ย จอดรถแบบพิสดารเลยดีกว่า มาแล้วจ้า เราต้องทำงาน10 โมงนะเนี่ย ต้องไปสอนนักเรียน ติ๊กกระตอกแต่ติ๊กติ๊กกระตอก ปวดฉี่จัง ไปเข้าห้องน้ำดีกว่า เข้าห้องน้ำดีกว่า
ออกไป ออกไป
เอ๊ะ นั่นเสียงอะไรอะ่ะ ทำไมมีคนบอกให้ฉันออกไป เขาจะเข้าห้องน้ำหรือเปล่า โอเคค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ จะเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วจ้า ก็ไม่มีใครนี่ เอ๊ะ แล้วเสียงอะไรนะเมื่อกี้ ช่างมันเถอะ จะ10 โมงแล้วเดี๋ยวไปสอนนักเรียนไม่ทันอีก ต้องรีบไปแล้ว เดี๋ยวจะเกินเวลา อีกนิดเดียว ครูคะมาสอนคาบต่อไปแล้วจ้า สวัสดีจ้ะนักเรียน วันนี้คุณครูจะให้เรียนเรื่อง ภาษาไทยนะคะ เปิดไปหน้าที่ 55 ค่ะ และเขียนจดลงไปในสมุดเลย เดี๋ยวครูจะนั่งรออยู่ตรงนี้นะคะ และให้นักเรียนเอาการบ้านมาส่งนะ ใครไม่มาส่งจะโดนลงโทษ นักเรียนคะหมดคาบแล้วนะคะครูขอตัวก่อนนะคะ วันนี้ครูมาสอนครึ่งวันค่ะเฮ้ยถึงรถแล้ววันนี้ได้แค่สอนครึ่งวันก็ยังดี จะได้ประหยัดบ้าง กลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวต้องไปทำความสะอาดบ้านอีก ถึงบ้านแล้วเข้าบ้านดีกว่า ใส่ชุดอยู่บ้านสบายๆนี่แหละ ขอพักก่อนหรือกัน
获取一个。
ย้ายเวลากลับไปตอน2 ทุ่ม เช้าแล้วเหรอเนี่ย เอ๊ะ นี่มัน2 ทุ่มนี่ยังไม่ได้ออกไปซื้อกับข้าวเลย ไม่เป็นไรไปซื้อที่ CJ เอา ถึงและเข้าไปซื้อของดีกว่า สวัสดีจ้า แม่ค้าวันนี้จะมาซื้อของนะจ๊ะ ขอบคุณจ้าที่มาซื้อของในร้านเรานะจ๊ะ เอ๊ะ ผู้ชายคนนั้นคือใครอ่ะ คุณ มายืนอยู่ตรงนี้ทำไมล่ะ มันดึกแล้วนะ อย่ามายุ่ง เออ ไม่ยุ่งก็ได้ กลับบ้านแล้ว
อันนี้ทำละครอะไรคะ
อร่อยจังเลย
ทำไมกางเกงนี้กระเป๋า
ทำไมอาหารที่ CJ อร่อยแบบนี้เนี่ย อิ่มและเข้านอนดีกว่า ติ๊ก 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 เสียงใครเดินอยู่บนหลังคา ไปดูดีกว่า ช่วยฉันด้วย ตัวอะไรเนี่ย ทำไมมาอยู่ในบ้านฉันล่ะคุณ เข้าไปช่วยเหลือเขาดีกว่า เอ๊ะ ทำไมหน้าตาแปลกๆ กูจะฆ่ามึง อ้ายช่วยด้วย
神奇的鸡蛋纺纱机会将白色和蛋黄融为一体，这不神奇吗？点击了链接，我建议获取一个。
และหลังจากนั้นข่าวก็ได้ออก สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาประกาศข่าว มีผู้หญิงโรคจิตอยู่คนหนึ่ง เขาจะชอบไล่ฆ่าคน เมื่อคืนมีคนได้เป็นเหยื่อรายที่ 5